ดูนะคะ เข้าไป เข้าไปทำอะไรในห้องพี่ไม่รู้ แม่ถ่ายด้วยไม่รู้ตัวนะคะ ดู ดูท่านั่งคือคือ ดูท่านั่งนี่เหมือนคน เขียนหนังสือ ดูเอาขา ยังไม่รู้ตัวว่าแม่แอบถ่าย ดูนะคะ พี่ไม่อยู่ ต่างๆ เฮ็ดหยัง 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 มันคืออะไร เดี๋ยวไอ้กลับมาไอ้ด่าดิ มามาลงมาเร็ว พอแล้วลูก ไม่เอาครับ ของตัวเองก็มีลงมาเขียนนี่มา ถ้าจะเขียนน่ะ เอาไหม เขียนไหม เดี๋ยวแม่เอาสมุดไปให้ เอาไหม ไม่รื้อของพี่ครับ นะ ไม่รื้อของพี่